ถึงอยู่ นะ เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ย คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย อาตมาล้อเลียนว่าโดนัลด์ดัก โดนัลด์ทรัมป์ นะเหตุการณ์เขาก็ทำโอ้โหเกินคือมันส่อแสดงให้เห็นเลยว่า อเมริกาเนี่ย สั่งสมความไม่จริงโดยการกดข่มโดยการ ทำเป็นไม่ใช่ ทำเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่ คือเขาว่าเขาใช่ใช่อะไรใช่ประชาธิปไตยแต่ความจริงไม่ใช่ เขาก็พยายามกลบเกลื่อนทั้งแสดงทั้งอธิบายทั้งครอบงำทั้งทำตำราทั้งคำสอนนำออกเลยนะเป็นสินค้าออกว่าเป็นวิชาการรัฐศาสตร์เรื่องประชาธิปไตยของอเมริกานี่เป็นเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งอาตมาว่ามันผิดเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ประชาธิปไตยน่ะ อาตมาก็จำนนจริงๆเลยว่า จำนนตรงที่ว่าประชาธิปไตยอย่างที่อาตมาเข้าใจอาตมาเอาอย่างของพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านมีประชาธิปไตยตั้งแต่ยุคของท่านที่มีสมบูรณาญาสิทธิราช แล้วคณะของสงฆ์ท่านทำได้เฉพาะในสงฆ์ ประชาชนที่มาเรียนตามเป็นประชาธิปไตยได้ด้วยแต่ว่ามันก็จำเป็นเพราะมันอยู่ในสังคมทาสสังคม นายทาสลูกทาสสังคมสิทธิมนุษยชนก็ทำอะไรไม่ได้เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชด้วยก็ได้แต่รู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้มาก นะจะมานั่งประท้วงมันอย่างที่เขาทำทุกวันนี้อิสระเสรีอิสระเสรีประชาธิปไตยที่แม้เจ้าท้าใจ พวกประท้วงพวกธนาธรพวกอะไรเนี่ย ตั้งแต่ทักษิณมานั่นแหละ กับประชาธิปไตยของอเมริกา นั่นแหละ คิดในดีแต่ ที่คนไทยที่พวกนอกรีดพวกนอกประชาธิปไตยพวกทำ ไม่เข้าท่า นะทั้งนั้นนะไม่ว่าแต่ทักษิณและก็ลูกน้องทักษิณจนกระทั่งถึงธนาธร เนี่ย หรือทรัมป์หรือคนอื่นๆที่ มีเชิง ที่ไม่ใช่แต่ที่มันไม่ใช่นะเพราะเขากดข่ม ขอยืนยันเขากลบเกลื่อนกดข่ม เพื่อที่จะไม่ให้ไอ้ลักษณะเหมือนอย่างทรัมป์แสดงออกกับประชาชนจิต70กว่าล้านกำลังแสดงออกนี่แหละคือเนื้อแท้ของคนประชาไทย ประชาชนคนอเมริกัน70กว่าล้านขนาดนี้เขาอ้างอิงได้เลยว่านี่เขา คือ ความเห็นเดียวกันกับทรัมป์สนับสนุนทรัมป์เนี่ยเห็นไหมว่าคนในประเทศเขาว่า อเมริกานี่มีชาวอเมริกัน มีความคิดอย่างนี้แสดงออกไม่แสดงออกมีอีก แต่เห็นอย่างนี้เห็นอย่างทรัมป์นี่ ไม่ใช่น้อย สรุปก็คือ ความเข้าใจองค์รวม concept ของความเป็นประชาธิปไตยของชาวอเมริกาที่เป็นประชาธิปไตยที่มัน แปรรูปมาเป็นขาเดียวมาจนกระทั่งอิสระเสรีภาพอิสระเสรีภาพคือเอาตัวเองนี่เป็นความ เป็นเอก ต้องเห็นอย่างข้าข้าเห็นนี่แหละประชาธิปไตยซึ่งมันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันต้องมีสอง ต้องมีฝ่าย หนึ่งเรียกว่าฝ่ายเสนออีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าฝ่ายค้าน ประชาธิปไตย โดดเดียวเดียวพุ่งไปที่หนึ่งเดียวเดียวเดียวจนกระทั่ง ฝ่ายอื่นไม่ใช่ทั้งนั้นไม่ได้ ฝ่ายเขาค้านต้องใช่ด้วยเขาค้านถูก มีสาระไหมแต่เป็นความเห็นของเขาที่ยังไม่ควรในยุคนี้องค์ประกอบขณะนี้ นะใน ปริเฉทนี้ใน กาละนี้ หรือแม้แต่ใน ไอ้ที่อาตมาใช้ศัพท์ ปัจจุบันที่
อ๋อครับ
นะ
Status quo.
status quo ปัจจุบันที่ ปัจจุบันนั้นน่ะกาละนั้นน่ะ น้อยที่สุดเล็กที่สุดนี่ก็ตาม คือไม่ใช่เข้าใจกาละเทศะฐานะต่างๆโดยพุ่งที่อัตตาตัวเอง เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่เลย เป็นอัตตาเต็มๆเลย และคนที่เห็นร่วมกัน ก็มาผนึกกันเป็นอันนี้ นะ เพราะฉะนั้นต้องแทงลึกเข้าไปในจุดของจิตเป็นประธาน จิตเป็นประธานอัตตาทั้งนั้นคนที่เห็นร่วมกันก็มาเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งนั้น คนที่ไม่เห็นร่วมกันก็เป็นคณะเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยในตัวเองไม่มีตัวประชาธิปไตยแท้ๆเนี่ยนะฟังชัดๆคือคนไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน ทำงานกับประชาชนทำงานกับผู้อื่นเอาผู้อื่นเป็นหลักเลย ไม่เอาตัวเองเข้าไปเป็นหลักแต่มีปัญญาเอาปัญญาเป็นหลัก เอาปัญญาเป็นหลักเอาความรู้รู้จากองค์ประกอบทุกอย่างเป็นสังขาร ปรุงร่วมกันอยู่ไม่ใช่มีใครเป็นของใครแม้แต่เราก็ไม่ใช่เจ้าการ ไม่ใช่เจ้ากี้เจ้าการไม่ใช่พระเจ้า ไม่ต้องเป็นอย่างที่ เราบัญญัติไว้แล้ว หนึ่งเดียวเปลี่ยนไม่ได้นะต้องอย่างนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเทศะฐานะ มันจะไม่เหมือนกัน เหตุปัจจัยจะเปลี่ยนแปลงไปมายุคนี้กับยุคพระพุทธเจ้าหรือว่ายุค100 ปีในอเมริกาเองยุค100 ปีกับยุคนี้ไม่มีเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งกันอยู่จากขณะนี้ปรุงไม่เหมือนกัน ในรายละเอียดไม่มีเหมือนกัน เขาไม่รู้กาลเทศะฐานะพวกนี้เลย พวกนี้ไม่ละเอียดพอ นะไม่ละเอียดพอไม่มีเหตุปัจจัยที่จะเรียนรู้ ที่มี สัพปริสธรรม7แล้วก็มีมหาประเทศ4อะไรพวกนี้เขาไม่มีความรู้หลักเกณฑ์พวกนี้ศึกษา นะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเขาจะไปเป็นประชาธิปไตยแท้ๆไม่ได้ทำไมอาตมาบอกว่า ไม่ได้โมเมนะไม่ได้พูด พล่อยๆนะว่าเมืองไทยเป็นประชาธิปไตยแม้จะมีทักษิณก็ตาม ประชาธิปไตยเมืองไทยก็ยังเป็นประชาธิปไตย ที่ดูหยาบๆอาจจะดูเหมือนมัน เป็น ความเห็นแก่ตัวของ มีผู้นำที่เป็นเห็นแก่ตัวเต็มที่เหมือนมีทักษิณอย่างเงี้ยนะ หรือมี ขออภัยมีอย่างจอมพลสฤษดิ์นี่เป็นต้น มันก็เป็นยุคๆคราวๆที่มันเป็นเช่นนั้น ซึ่งประชาชนต้องจำนนว่า มันเกิดมนุษย์แบบนี้ขึ้นมาในยุคนี้กาลนี้เทศะนี้ ช่วงนี้ มันก็ค่อยๆเปลี่ยนไป มันก็เปลี่ยนไม่นานอะไรก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป แต่ถ้ารวมที่จะพูดแล้วมีแกนหลักอยู่ในจิต จิตเป็นประธานสิ่งทั้งปวงของคนไทยที่เป็นชาวพุทธ มีโลกุตรธรรมลึกๆอยู่ในใจลึกๆแล้วก็ไม่รู้จักแล้วว่าโลกุตระคืออะไรแต่มี เสร็จแล้ว มันก็ ออกมา จนกระทั่ง ในประเทศไทยที่ พระเจ้าแผ่นดิน เขาบอกว่าถ้าเผื่อว่ามีพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างอเมริกาเขาว่าและอย่างในพวกในธนาธรพวกในอะไรต่างๆพวกนี้จะล้มล้างกษัตริย์เนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ประชาธิปไตยต้องมีกษัตริย์ นะ อังกฤษเขาทุกวันนี้ยังมีกษัตริย์ ต้นแบบของประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่เนี่ยแม้ทำเป็นแม้โอ้โห แล้วก็พูดนะ คงจะมีนักรัฐศาสตร์หรือชาวอังกฤษ เข้าใจโน้มๆไปว่า โน้มๆไปแต่ว่าเขารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อังกฤษ อเมริกานั่นเป็นประชาธิปไตยแท้กว่าอังกฤษ ทั้งๆที่เป็นต้นตอของคนอังกฤษนักรัฐศาสตร์ด้วยอาจจะมีจิตอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งเนี่ยมันไม่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรแท้ประชาธิปไตยสรุปอีกต้องมีกษัตริย์ มาเป็นประธานาธิบดีขาเดียว แล้วก็ได้มาจากอะไรก็เลยว่ารากไม่มีรากเลย คนไม่มีราก ขอให้ประชาชนเลือกมา เป็นผู้นำ หมดมีอำนาจเหมือนกษัตริย์นั่นแหละ แม้แต่คอมมิวนิสต์ เป็นคอมมิวนิสต์แก้อย่างเกาหลีเหนือขนาดนี้ไง ไอ้คิมจองอึนเนี่ยยิ่งกว่ากษัตริย์ ทุกวันเนี่ย คิมจองอึนเนี่ย ยิ่งกว่ากษัตริย์ ต่อทอดมาจากปู่ ใช่ไหมสืบเนื่องไหมสืบสันติวงศ์มา เขาก็บอกโมไม่ว่า คอมมิวนิสต์ไม่สืบสันติวงศ์ เอาจริงๆนี่คอมมิวนิสต์ตัวแท้ๆอยู่ในโลกเลยตอนนี้ประเทศอเมริกา เกาหลีเหนือนี่เห็นไหม มันไม่จริงหรอกจิตไม่ได้รู้จักกิเลสไม่รู้จักอัตตาไม่รู้จักความเป็น เอาละเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ยังพยายามจะให้เป็น ไม่ใช่อำนาจของผู้เดียวแต่อำนาจของคณะ คอมมิวนิสต์ก็ยังแต่มันเป็นที่ไหนตั้งเป็นรูป ตุ๊กตาไว้งั้นแน่ ตั้งคณะ บริหาร แต่เด็ดขาด อยู่ที่คิมจองอึน อย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันจิตมันไม่จริง จิตอัตตาเนี่ยมันไม่ได้ลดง่ายๆ ไม่จริงหรอกมันทำไม่ได้ถ้าไม่มาเรียนรู้กิเลสและลดอัตตาจนไม่มีอัตตาเลย ที่อาตมาพูดไปแล้วประชาธิปไตย ผู้ที่เป็นประชาธิปไตยต้องเป็นอรหันต์ไม่มีอัตตาเลย ผู้ที่เป็นหัวหน้าต้องเป็นอรหันต์ จึงจะเป็นประชาธิปไตยที่แท้ อย่างชาวอโศกเนี่ย หัวหน้าขออภัยพูดชัดๆอาตมาเป็นหัวหน้าอาตมาเป็นอรหันต์นี่พูดได้เต็มปากพูดได้หมดแล้วเพราะประกาศมาหมดแล้ว พูดนี่เป็นพูดวิชาการพูดความจริง ไม่ได้พูดยกยอตัวเองไม่ได้พูดมีกิเลส อยากโอ้อยากอวดอะไรแต่พูดกำลังเป็นวิชาการ ใช่ไหม อาตมาไม่มีตัวตน บริหารอย่าง สบาย แต่เป็นไปได้อะ บริหารระบบคนจนด้วย มาให้มาเป็นคนจนตรงตามที่ในหลวงร.9เราตรัสทุกอย่างไม่ใช่พูดปากเปล่าแต่เป็นความจริงได้ มนุษย์จริงๆเป็นกลุ่มมนุษย์จริงๆเป็นไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่กลุ่มเดียว หลายกลุ่มสังคมชุมชนชาวโศกเป็นสาธารณโภคีถึงขั้นสาธารณโภคีเลย ซึ่งเหนือก็คอมมิวนิสต์ สาธารณโภคีนี่เหนือก็คอมมิวนิสต์ จะว่าไปจริงแล้วเหนือก็ประชาธิปไตยที่เขาเรียนกันอยู่เป็นด็อกเตอร์เป็นนักรัฐศาสตร์ทั้งหลายเนี่ย สาธารณโภคีนี่เหนือกว่ารัฐศาสตร์ ทั้งนั้นเป็นเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ สาธารณโภคีเป็นรัฐศาสตร์สาธารณโภคีเป็นสังคมศาสตร์สาธารณโภคีเนี่ย อาตมาพูดไปเนี่ย ในอนาคต อาจจะ100 ปีเขาจะค่อยๆเข้าใจว่าอาตมาพูดโอ้ จริงๆนะ100 ปีอาตมาว่า สังคมโลกนี่คงจะนึกถึงแล้วจะยกอาตมาขึ้นไปให้ ขึ้น ให้ honor อาตมา ในอนาคต เหมือนคนที่ตายแล้วแล้วก็เขาโอ้คนนี้นี่ใช่เขาเพิ่งจะนึกได้คนในองค์กรหลักๆยูนิเซฟหรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่ Nobel Prize อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขามีความรู้อันนี้เขาจะยก แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีทางหรอก Nobel Prize ก็แค่สังคมนิยม ความรู้ของกรรมการความรู้ของคนเหล่านั้น ใช่ไหม ยูนิเซฟแล้วก็เอ็นเอียงไปทางประชาธิปไตยสุดโต่งแบบ อเมริกา พอเขาไปคณะทางโน้น ส่วนมันเอียงไปเขาไม่รู้หรอกว่ามันเอียงไปข้างโน้น นะ นี่อาตมาวิจัยด้วยวิชาการวิจัยให้ฟังตาม